ครับผมสวัสดีตอนเช้า ในวันที่อากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับ พี่น้องชาวเกษตรกร วันนี้ผมจะพามาอัปเดตอาการของมะเขือเทศ ลูกท้อนะครับเนาะ พันธุ์ตองหนึ่งที่ผมได้ฉีด ยากันเชื้อราไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับเนาะบนเนื้อที่2 ไร่ครับ ปลูกไป ประมาณจัก50 ถาดนี่แหละครับผม วันนี้มาดูกันครับว่า อาการเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ ไปครับ นี่ครับ มะเขือเทศท่อตองหนึ่ง ตอนนี้จะสูงถ่วมหัวผมแล้วครับ นี่ครับหลังจากที่เราฉีดยากันเชื้อรา ไป สำหรับยาที่ใช้นะก็คือยา เมนโคเซฟนะครับบวกไซมักซานิลนะครับผม มีขายตามร้านขายยาทั่วไปเลยครับผม ที่ผมฉีดป้องกันก็ไม่มีอะไรมากมาย นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะสวย นี่ มะเขือเทศท่อตองหนึ่ง เมื่อวานนี่ก็ไปให้น้ำฟักทองมาครับผม วันนี้ก็แวะมาดูมะเขือเทศ อาการเป็นยังไงหลังจาก พ่นยาไปในวันนั้น ก็จะมาให้น้ำเขาดาแหละครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยเขาจักหน่อยครับกำลังออกดอก ก็สวยดีครับ ตอนนี้จะถ่วมหัวละ ครับ หน้าที่2 ไร่ครับ ลงเบี้ยไป50 ถาดครับผม อัปเดต หน้าหนาวเขาว่าทำง่ายครับเพราะว่า มะเขือเทศนี่ชอบอากาศหนาวนะครับเนาะ แต่ราคานี่ก็ไม่แน่นอนครับเพราะว่ามันทำง่ายนี่แหละครับ นี่ครับดอกมัน นี่ครับลูกชั้นล่างก็ออกแล้วนี่ก็ดกอยู่ครับ เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วครับผมนี่ มาดูกันครับนี่ สวยดี จักจะมีราคาไหมก็ไม่รู้คือกันครับ มาลุ้นกันครับเกษตรกร ก็ทำวัดดวงกันไปนี่นะครับ อันดับแรกต้องทำให้ ได้เก็บ ลูกก่อนนะครับผม ให้ได้เก็บผลผลิตก่อน เรื่องราคาก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับเนาะ นี่ ติดลูกละ ก็ถือว่าดกอยู่ครับ กับถ่วมหัวผมละ จะข้างจะเอาอยู่ไหมเนี่ยปักห่างด้วย ไม้ข้างก็ซื้อเข้ามาครับ ลักละ6.50 บาท ก็ลงทุนไปก็หลายบาทอยู่ครับ เดี๋ยวหลังจากผมจะมาลองคำนวณดูว่าไร่หนึ่งลงทุนตกไปจักบาทนะครับเนาะ ทั้งคลุมผ้าดา อันนี้คลุมผ้า ไม้ค้าง แล้วก็เชือกปอ นี่ก็พอจะขนาบชั้นที่ 5 นะมั้งครับนี่ จักจะมีเวลาไหม ต้องขนาบครับ เดี๋ยวมันจะล้มครับผม เวลาเป็นหน่วยขึ้นมาเนี่ย หนักครับ ลมพายุมาล้มภูระนาบนี่ ยากเลยแหละครับผม ครับ ท่วมหัวละ ครับ ใบจะถึงกัน สูงเกือบท่วมหัวผมนะครับนี่ เคียงปากละ โอ้ ตรงนี้งามครับนี่ ยากันเชื้อราก็ไซม็อกซานิลบวกแมนโคเซบนะครับเนาะ หาซื้อตามร้านขายยาเกษตรแหละครับ ขายพวกปุ๋ยพวกยานะครับ ก็มีทั่วไปครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับเนาะ ฉีดป้องกันไว้นะครับ ในเมื่อมันที่ยังไม่มีอาการก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับเนาะ บวกอีมาเมกตินไปดาก็ได้ครับ ฆ่าหนอน หนอนก็หลายครับ หนอนเจาะกินลูกมันครับ ก็ฉีดไปป้องกันไว้ก่อนครับ กันไว้ก่อนแก้นะครับเนาะ ครับผม วันนี้ก็มีมาฝากเท่านี้นะครับเนาะ ยังไงก็กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้เกษตรกรไทยยั่งยืนนะครับเนาะ ช่วยกันไป มีอะไรก็แนะนำกันไปนะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ